สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto VIP ประจำวันจันทร์ที่ 14 เดือน 9 พ.ศ. 2563 นะคะ ก็จะมาแนะนำแนวทางนะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถลงทุนได้เอง วันนี้ก็จะมีสูตรมาแนะนำสูตรใหม่นะคะ ก็รอบที่ 13 นะคะ จนถึงรอบที่ 21 นะคะ เราจะมาดูกันว่าสูตรของเราเข้าไหมนะคะ โดยรอบที่ 13 แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ 1 วันมี 88 รอบ รอบละห่างกัน 15 นาที 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวบนนะคะ ส่วน 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวล่าง รอบที่ 13 ออก 6 8 4 8 6 นะคะ สูตรของเราสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ 11 นะคะ เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา ก็จะใช้เราจะเอาเซลล์นี้เป็นเซลล์ผลลัพธ์นะคะ เราก็จะใช้เราจะทำแบบนี้นะคะ ก็เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้แล้วพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับที่แป้นพิมพ์ แล้วเราก็เอาเซลล์ เอาเมาส์ไปคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการบวกนะคะ สูตรนี้จะใช้ 3 ตัวบนนะคะ หลักหน่วยนะคะ เราคลิก 1 ครั้งจะเห็นเซลล์วิ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็บวกนะคะ กดเครื่องหมายบวกที่แป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็กดที่ 3 ตัวบนหลัก 10 นะคะ กด 1 ครั้ง แล้วก็บวกนะคะ บวก กดเครื่องหมายบวกที่แป้นพิมพ์ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกที่หลักร้อยนะคะ ใช้ 3 ตัวนี้บวกกันนะคะ ทีนี้ผลลัพธ์ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นตัวเลขใช่ไหมคะ ก็กด enter ก็จะเป็นตัวเลขขึ้นมา เราจะก๊อปสูตรทีนี้ก๊อปสูตรเอาเมาส์ไปคลิกตรงมุมข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ เป็นสี่เหลี่ยมสีดำนะคะ สีขาวแบบนี้ก๊อปไม่ได้ต้องเป็นสีดำแบบนี้นะคะก๊อปแล้วก็คือ คลิกค้างไว้แล้วก็ดึงลากลงมาจนถึงรอบที่ 88 เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขมาให้เราเลย เราไม่ต้องไปกดเครื่องคิดเลขให้เสียเวลานะคะ ก็ได้ออกมาแล้ว ทีนี้รอบที่ 13 นะคะ ก็คือจะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวกหลัก 10 บวกหลักร้อยนะคะ ได้เท่ากับ 18 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 8 นับเพิ่มเป็น 9 0 1 2 นะคะ เดี๋ยวจะทำสีให้ดูแตกต่างก่อน ให้ดูว่าทีนี้เรามาเช็คสูตรว่ามันทิศทางการวิ่งของเลขมันไปในทิศทางไหนนะคะ รอบที่ 14 ออก 7 5 7 1 5 5 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 7 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 1 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางการวิ่งของเลขนะคะ 5 เข้าไหมคะ ไม่เข้าต่อไปรอบที่ 15 เอารอบที่ 14 มาคำนวณนะคะ คือเราก็มาแล้วเรามีหน้าที่แค่พิมพ์ ตัวเลขที่ออกในแต่ละรอบนะคะ แล้วก็นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน ใช้ 3 ตัวบนบวกกันเลยทั้ง 3 หลัก หลักหน่วยหลัก 10 หลักร้อย บวกกันเลยได้ 19 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 9 นะเพิ่มเป็น 0 1 2 3 รอบที่ 15 ออก 2 1 7 3 9 1 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ 7 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 3 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ 9 เข้าไหมคะ เข้า เห็นแล้ว เห็นพอลางๆแล้ว แต่ว่าเอาอีกสักรอบเพื่อความชัวร์ รอบที่ 16 เอารอบที่ 15 มาคำนวณนะคะ ใช้ 3 ตัวบน หมดเลยบวกกันเลยหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยบวกกันเลย7บวก1บวก2เท่ากับ10นะคะเอาแค่หลักหน่วยก็คือ0นะเพิ่มเป็น1 2 3 4รอบที่16ออก7 3 2 0 7 3เข้าไหมคะเข้าทำสีแดงไว้นะคะ2เข้าไหมคะเข้าทำสีแดงไว้0เข้าไหมคะ0เข้าทำสีแดงไว้7เข้าไหมคะไม่เข้าเห็นแล้วว่าเข้าที่2ตัวล่างรูดหน้าเราก็ลงทุนได้ที่2ตัวล่างรูดหน้าเลยนะคะต่อไปรอบที่17เอารอบที่16มาคำนวณ3ตัวบนบวกกัน2บวก3บวก7เท่ากับ12เอาแค่หลักหน่วยก็คือ2นะเพิ่มเป็น3 4 5 6รอบที่17เราลงทุนที่2ตัวล่างรูดหน้านะคะรอบที่17ออก5 4 1 5 3 5เข้าไหมคะเข้านะคะต่อไปรอบที่18เอารอบที่17มาคำนวณใช้3ตัวบนบวกกันเลยเท่ากับ10เอาแค่หลักหน่วยก็คือ0นะเพิ่มเป็น1 2 3 4รอบที่18ออก5 0 8 0 4 0เข้าไหมคะเข้านะคะเราลงทุนที่2ตัวล่างรูดหน้านะคะต่อไปรอบที่19เอารอบที่18มาคำนวณ3ตัวบนบวกกันเลยเท่ากับ13เอาแค่หลักหน่วยก็คือ3นะเพิ่มเป็น4 5 6 7รอบที่19ออก5 9 1 5 0 5เข้านะคะต่อไปรอบที่20เอารอบที่19มาคำนวณใช้3ตัวบนบวกกันเท่ากับ15เอาแค่หลักหน่วยก็คือ5นะเพิ่มเป็น6 7 8 9รอบที่20ออก0 3 8 8 4 8เข้านะคะต่อไปรอบที่21เอารอบที่20มาคำนวณ3ตัวบนบวกกันหมดเลยเท่ากับ11เอาแค่หลักหน่วยก็คือ1นะเพิ่มเป็น2 3 4 5นะคะรอบที่21ออก3 0 2 5 1 5 5เข้านะคะ5เข้าทีนี้รอบต่อไปจะหลุดนะคะทีนี้เรามาดูซิเข้าติดต่อกันแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8รอบแล้วนะคะยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรทุก9รอบ10รอบนะคะก็มีเทคนิคที่ว่าจะหลุดก็คือแบบนี้นะคะเทคนิคอันดับแรกมันมีข้อสังเกตอยู่หลายข้อด้วยกันข้อที่1ก็คือลงท้ายด้วยรอบที่10 20 30นะคะซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แล้วข้อจำกัดนี้ไม่ใช่ลงท้ายด้วย20ก็ยังได้อยู่ทีนี้ข้อจำกัดต่อไปถ้าผลลัพธ์ที่เราได้นะคะเป็นเลขเหมือนกันแบบนี้นะคะลงท้ายด้วยหลักหน่วยคือ5แล้วก็1แล้วก็5มันจะเว้น1ตัวนะคะ5แล้วก็1แล้วก็5เว้น1ตัวคือตัวนี้เป็น5ตัวนี้เป็น5แล้วก็เว้น1ตัวใช่ไหมคะรอบต่อไปจะหลุดนะคะนี่มันจะเข้าหลักเกณฑ์ตัวนี้หลักเกณฑ์ตัวนี้จะหลุดนะคะรอบที่22ออก6 5 4 6 4 6หลุดนะคะเพราะว่าเลขเราได้5แล้วก็ 6เดี๋ยวนะคะ เลขของเราได้5 5แล้วก็6ยังได้7 8 9ขอโทษทีค่ะตาลาย รอบที่21เอารอบที่21เอารอบที่22เอารอบที่21มาคำนวณ3ตัวบนนะคะ3บวก0บวก2ได้เท่ากับ5นับเพิ่ม5แล้วก็6 7 8 9รอบที่22ออก6 5 4 6 4 6ก็ยังเข้านะคะเอาขอโทษทีตาลายค่ะนึกว่ามันหลุดได้แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ทีนี้รอบต่อไปนะคะรอบที่23เอารอบที่22มาคำนวณนะคะ3ตัวบนบวกกันหมดเลยเท่ากับ15เอาแค่หลักหน่วยก็คือ5นะเพิ่มเป็น6 7 8 9สังเกตว่ามันจะติดกันแบบนี้นะคะผลต่อไปน่าจะหลุดนะคะรอบต่อไปก็เข้าติดต่อกันแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9รอบแล้วนะคะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ